พิกัดกับจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับ นี่ได้งัวแม่ลูกมาใหม่ครับพี่น้องเด้อนี่ ปล่อยกินหญ้าครับพี่น้องท้องสร้างอ่างลึก โคนอ่างลางครับพี่น้องมึงนะ ลูกโตที่สองสามนี่แหละครับถือว่าเลี้ยงได้อีกโดนมันเนี่ยหนังมันดีครับพี่น้องโคนดี งัวดูกหมูงัวจ้าว่าเป็น เปิดราคาไว้แม่ลูกหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเด้อครับพี่น้องเด้อ ส่งให้ฟรีทั่วอีสาน เบอร์โทรกับศูนย์เก้าเจ็ดสองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดลงนะพี่น้องกินหญ้าดีดีปากง่ายๆพี่น้องยาวไปไว้ หางนี่ลามลากดินเลยครับพี่น้องนะ งามครับงัว ครับนมซีบะมีติงครับ ความสูงร้อยสี่สิบบวกลบพี่น้องเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังบ่มีสีมีเงื่อนด้วยครับ นี่งามๆพี่น้องเด้อ เราหยาบปวดได้ลงรถครับ เบิ่งลูกสาวครับ ลูกสาว ออกมา กินหญ้านอกถนน นี่ครับ ไปไปไปหาแม่เร็ว ไป ไปไปหาแม่ครับนี่ครับพี่น้อง ลูกสาวสองสามเดือนพี่น้องเด้อ เนี่ยหนังกำลังแตกครับ สีใหญ่สีใหญ่คือแม่ครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ครับอาจจะสั้นจังน้อยได้ครับก็ท้ายสด ครับนี่เบิ่งโคตรพี่น้องมึงนี่ ได้นะพี่น้องนะ หมื่นเก้าพันห้าร้อยส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับนี่ ครับโทรเลยครับสนใจทักมาโทรมาครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานด้วยพี่น้องเด้อ เมื่อวานผู้ใดบ่ทันคลิปเมื่อวานกันเลย นี่มันได้มาใหม่ครับ ได้มาเมื่อเช้านี่ครับ ได้มาคู่เดียวพี่น้องนะเราจะเอาจากสองคู่สามคู่มันก็หาบ่ได้ดอกมันหายากอยู่หาแม่ลูกนี่ครับ ส่วนมากจะเป็นงัวเดียวงัวสาวหลายครับ นี่ลูกสาวครับ ไปลูกสาวเบิ่งครับพี่น้อง เครื่องดำเครื่องบดกันด้วยครับ หรือเรื่องน้ำแต่ลางย้อนดีกันอ่อนโซนดีกันครับพี่น้องหนังกำลังแตกมีควันอยู่หมังหนังทับครับ พี่น้องกินยางงอบๆดีเดียว สนใจก็ทักมาโทรมาพี่น้องนะศูนย์เก้าเจ็ด สองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดสุภาพฟาร์มร้อยเอ็ดครับ ครับนี่ เอาครับพี่น้อง ท้ายเรียนไป ครับผมก็ขอขอบคุณที่รับชมด้วยครับครับขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ